My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
ครับก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากติดตามเพจร้านมีดชาวม่วงหวานด้วยนะครับว่าเป็นเพจเกี่ยวกับมีดนะครับ เป็นมีดOTOPประจำจังหวัดขอนแก่นนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถส่งข้อความทักไปในเพจได้เลยนะครับ หรือว่าโทรเบอร์เนี่ยครับ 0874293774 ได้เลยนะครับ ราคาไม่แพงส่งรวดเร็วทันใจมีดคุณภาพรับกันจากแซมบ้าครับ ถูกใจไปด้วย อย่าลืม
It's the motherfucking Eagle Double G.
ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม SAMBA Channel นะครับ วันนี้เราก็จะพา มาดูสตูหรือห้องของเรานี่นะครับ เนี่ย ตอนนี้ผมก็ทำห้องเสร็จแล้วนะครับ ทุกคน นะครับ แล้วผมจะพาไปดูนะครับ ว่าห้องผมเป็นยังไงนะ เนี่ยแล้วผมก็ทำตรงนี้นะเนี่ยเดี๋ยวข้างหน้าเราที่ผมเคยถ่ายคลิปเมื่อกี้นะ ที่เคยถ่ายคลิปที่แล้วนะ ที่ทำตรงนี้นะเนี่ยเห็นปะเนี่ย เสร็จแล้วนะเนี่ย เดี๋ยว เนี่ยครับ ผมก็จะเอาแผ่นนี้มาติดนะ แต่เป็นสีเขียวนะ คลิปที่เราบอกว่าเป็นสีดำแต่ผมจะติดสีเขียว นี่ครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะ แพนกล้องให้ดูเป็นกล้องหน้านะ นี่นะครับทุกคนก็คือห้องของเรา ที่ ใช้งบแค่ 4,000 นะ นี่ผมก็ดูบอลอยู่นะครับทุกคนเนี่ย เห็นปะ นี่นะ ตรงนี้ผมจะเอาแผ่นเขียวมาติดนะเป็นแผ่นแบบนี้ เอาเป็นแผ่นสีเขียวนะแล้วก็ที่นอนผมนะเฮ้ยโคตรเน่า นะครับนี่ก็ประตูนะ ที่ใช้ประตูนี้ก็เพราะว่าประตูนี้มันถูกนะครับทุกคนแค่600-700เองนะ เนี่ย นี่ก็คือเวลาผม stream นะไปดู stream ผมเล่นๆใน Facebook SAMBA นะครับเล่นฟีฟ่านะ นี่ขำๆนะ นี่คือผ้าม่านนะ หน้าต่างเรายังไม่เช็ดเลย สกปรกมาก นี่ครับทุกคน เนี่ย ก็จะติดแผ่นหมดเลยนะตรงนี้ติดแผ่นหมดเลยนะครับ และมันเก็บเสียงมากที่สุดเลย ในหลอดไฟดวงเดียวสว่าง ในอนาคตว่าจะใส่เพดานด้วยนะใส่เพดานตรงนี้ ไปเลยยาวๆไปเลยจะใส่เพดานเก็บเสียง แล้วก็จะซื้อแผ่นสีเขียวมาติดปุ๊บแล้วก็จะเก็บติดแผ่นเก็บเสียงด้วย เดี๋ยวต้องดูเงินเราด้วยนะครับทุกคนว่าเงินเราจะพอปะ นี่ก็เป็น อันเนี้ยที่คุมไฟนะ เวลาจะไฟจะดับอะไรนะ นั่นแหละนะนี่ก็ตู้เสื้อผ้าผมนะทุกคน โหเสื้อผ้าอย่างเยอะเลย นี่ใช้กล้องโทรศัพท์นะเอ้ยนี่ครับกระเป๋าของเราทุกคน อย่าลืมมาสั่งนะ ที่โฆษณาไปคลิปที่แล้วนะอันละเท่าไหร่นะ99ป่ะ เหยียบยังวะ นี่นะครับ สวยไหม ก็ผมว่าจะไปใส่ พะนะไปใส่ชุดน้ำตอนซองอยู่นะ แต่ยังไม่มีเงินขอรอเงินก่อน รอเงินก่อนแป๊บหนึ่งนะจะไปใส่ชุดน้ำตอนซองมา อันนี้เปลี่ยนสีได้ด้วย นี่ เปลี่ยนสีได้ นี่ อย่างเฟี้ยวอะครับอันนี้เป็นตัวไม้ผมพ่นสีเองนะ ครับทุกคน น่าจะมีเท่านี้แหละนะเดี๋ยวตรงนี้จะเอาเพดานมาติด เดี๋ยวตอนไหนที่ผมจะติดแผ่นอันเนี้ย จะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับตอนที่ติดแผ่น จะได้ มาดูกัน นะครับ นี่ก็เพิ่งทำความสะอาดไปเลยจากลกๆวันนั้นจากตรงนี้ลกๆอ่ะ คนมาอยู่ตรงนู้นแล้ว นี่แล้วก็ตรงนี้ก็ทำเป็นห้องหญ้าด้วยนะเนี่ย เป็นห้องหญ้าแล้วครับ ตอนแรกว่าจะไม่ทำนะ ก็เลยทำเหมือนกันเลย ห้องหญ้า อันใช้ไม้อันนี้ทำนะเหมือนห้องนั้นเลยก็ใช้ไม้เหมือนกัน ตอนแรกที่ผมบอกอะผมว่าจะใช้ไม้อันเนี้ย ไปใส่ตรงนี้นะตอนแรกอะที่บอกว่าจะใช้ไม้มาใส่ตรงนี้แต่เปลี่ยนใจแล้ว ใช้เป็นปูนหมดเลย เพราะมันพออยู่นะ นั่นแหละ ก็มีเท่านี้แหละครับทุกคนเดี๋ยวตอนไหนที่ผม จะมาติดแผ่นดำอ่ะผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะ ตอนนี้จะติดแผ่นอ่ะ จะถ่ายให้ดู ถ้าใครอยากได้เคสความมันเก่านะก็ ทักมานะครับเคสมันเก่าเตียงผมก็จะซื้อใหม่อยู่ เดี๋ยวรอตอนมีเงินก่อน อันนี้พอนอนได้ไปก่อนนะ ตรงนี้ก็ตอนแรกว่าจะทำเป็นสตูนะแต่เอาไปมาก็เลย ทำเป็นที่นอนด้วยเลยเผื่อผมตื่นมาดูบอลตอนค่ำด้วย นี่ ก็เอาตู้นี้กั้นไว้ เวลาเดินเข้ามานะ ก็จะเป็นแบบเนี้ย ก็จะเป็นตู้กั้นไว้นะครับทุกคน โคตรแจ๋วอะครับ ดูบอลอยู่เลย นั่นแหละทุกคน เดี๋ยวตอนไหนที่ผมจะติดแผ่น นั้นเดี๋ยวผมจะมา ถ่ายให้ดูอีกทีนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ดูบอลอยู่ มันไม่ค่อยร้อนเท่าเดิมนะ แต่ก่อนอยู่บนบ้านมันร้อนนะครับทุกคน แต่มันเป็นไม้ใช่ปะ ไม่ค่อยร้อนเนี่ยวะ อย่างเท่อะครับ ก็นั่นแหละ ไม่มีอะไรทำแล้ว จะมารีวิวคอมของเรา คอมของผมก็เป็น i5 Gen 9 นะครับทุกคน i5 Gen 9 นะแรม16 2660 บัต 266260 นะบัต แล้วก็อะไรอีกวะ การ์ดจอ 1050 นะว่าจะขายอยู่ไปซื้อใหม่ จะเปิดเพลงให้ฟัง เนี่ยจะทำห้องใหม่แล้วไม่แต่ก่อนผมร้องเพลงไม่ดีนะตอนนี้ร้องเพอมากนะ ร้องเพอมากเดี๋ยวร้องโชว์สักท่อนนะ เดี๋ยวตีลิขสิทธิ์หาท่อนกัน ของสองเรา อยู่ตลอดไป นิทาน ถึงจะเล่าให้เธอได้ฟัง ไม่นานขอเพียงแค่เธอต้องการอยากฟังเชื่อกิจการบางไหม ได้อ่ะไปฟังนะครับทุกคน แต่ตีลิขสิทธิ์เปิดนานไม่ได้นะ นี่ NA ใจแรกใจ ไอดอล ดังมาด้วยตนเองครับไม่ได้ไปดังกับรายการ เสพเพลงนะครับ ก็วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปผมติดแผ่นนั้นเนี่ย ก็บ๊ายบาย ไปแล้ว
เคยหันไปมองท้องฟ้าที่ดูสว่างกระจ่างใสแต่แล้ววันนี้ทำไมไกลทำให้เราวุ่นวายประโยชน์คือโกงกินประเทศสิทธิพิเศษคือทำลายหดหูจนเริ่มท้อใจต่อไปจะอยู่อย่างไร